รัสเซีย my friend เอาหลานเราไปอยู่ด้วยนะ เออพอดีพ่อมันไม่รับมันมีอวัยวะเพศเทียม อ่าทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ อ่านั่นแหละแค่นั้นแหละได้มาแล้ว my friend อย่ามั่วนะครับเด้อ เข้าใจไหมล่ะ เข้าใจไหมล่ะฮะ ตะกี้มึงได้ยังมา หอพักมึงได้ยังมา เศร้าทำตันมาอันบ่ แม่นบ่ อีประไพ ศาสนา พระเยซูสอนให้สู้เล่นการพนันบ่ ศาสนาอิสลามสอนให้สู้เล่นการพนันบ่ ฮะ ศาสนาใดสอนบ่ให้เล่นการพนัน ฮะศาสนาพุทธแม่นบ่ แม่นบ่ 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 ผู้ใดถือศีลอยู่ เลขสองเลข เลขสองเลขสองเลขเจ็ดทุกมือนี่ ยกมือขึ้นผมยกคนแรกครับอย่าฟ้าไปถามมันครับ อย่าฟ้าไปถามมันเมียผมอ่ะ อย่าฟ้าไปถามแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะส่งอัยการสูงสุด อย่ามั่วนะครับเด้อ อย่ามั่วนะ